สวัสดีครับ ผมอาจารย์ฟิวนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความแตกต่างระหว่างกองทุนตลาดเงินหรือเรียกว่า Money Market Fund กับกองทุนตราสารหนี้หรือเรียกว่า Fixed Income Fund นะครับ ว่า สองตัวนี้เหมือนและแตกต่างกันอย่างไรนะครับ หลายๆคนชอบเข้าใจผิดว่าเออกองทุนตราสารหนี้หรือกองทุนตลาดเงินกับกองทุนตราสารหนี้เฉยๆเนี่ยมันคือตัวเดียวกัน วันนี้ผมจะบอกข้อแตกต่างนะครับในทางแง่มุมกฎหมายนะครับ แล้วก็ definition หลักๆของมันให้ฟังนะครับ ดังนี้ นะครับ โอเค แชร์หน้าจอมา ตรงนี้นะครับ เอาง่ายๆครับ ตัวแรกที่เรารู้จักกันก็คือกองทุนตลาดเงิน กองทุนตลาดเงินนะครับ หรือเรียกว่า Money Market Fund นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือกองทุนตราสารหนี้ นะครับ เราเรียกตัวนี้ว่า Fixed Income Fund นะครับ สองตัวนี้นะครับดูเผินๆเนี่ยนะครับชื่อก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่านโยบายการลงทุนนะครับ หลักๆจะเหมือนกันตรงที่ว่าเป็นเงินฝาก นะครับ ลงทุนในเงินฝาก กับตราสารหนี้เท่านั้น ไม่สามารถเล่นตราสารประเภทอื่นได้นะครับสองตัวนี้มีนโยบายการลงทุนที่เหมือนกัน เหมือนกันเลย ถามว่าข้อแตกต่างของเขาคืออะไร อันดับแรกครับ ข้อแตกต่างคือถ้าเป็นกองทุน Money Market Fund เนี่ยข้อแตกต่างของเขาก็คืออันดับแรกเลยคืออายุ นะครับของหลักทรัพย์ที่ลงทุนเนี่ยเฉลี่ย นะครับไม่เกิน เก้าสิบสอง วัน ก็คือทั้งพอร์ต portfolio โดยเฉลี่ยไม่เกิน เก้าสิบสอง วัน แต่แต่ละตัว อายุไม่เกิน นะครับไม่เกิน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด วัน ตรงนี้หมายความว่าไงสองข้อนี้หมายความว่ากองทุนตัวนี้สมมุติเล่นตราสารหนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับสักสิบตัว แต่ละตัวเนี่ยอายุไม่เกิน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด วัน แต่สิบตัวนี้เฉลี่ยออกมาอายุไม่เกิน เก้าสิบสอง วัน นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกองทุนตลาดเงินเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะถือว่าเป็นระยะค่อนข้างระยะสั้น แต่ถ้าเป็น Fixed Income เนี่ยจะมีสองแบบครับ มีสั้นกับ ยาว ถ้าสั้นอายุเฉลี่ย ครับ ไม่เกินหนึ่งปี ถ้ายาวก็อายุเฉลี่ยก็มากกว่าหนึ่งปี นี่คือข้อแตกต่างของทั้งทั้งสองตัวนี้นะครับ ในเรื่องของแง่มุมของเรื่องของอายุของมัน แล้วก็การลงทุนของมัน แต่มาดูครับจุดประสงค์อันดับหนึ่งที่ทำให้กองทุนตลาดเงินกับกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นเนี่ยไม่เหมือนกันอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการลงทุนครับ นโยบายของมันเนี่ยนะครับเขาบังคับ credit rating เครดิต เครดิตของกองทุนตลาดเงินนะครับเขาจะบังคับว่าถ้าเกิดว่าตรงที่ลงทุนเนี่ยเป็นตราสารหนี้ระยะสั้นเนี่ยนะครับจะลงทุนได้ที่เกรดนะครับที่ เอ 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 และก็ A สองตัวบวก แต่ถ้าเป็นระยะยาวนะครับจะลงทุนเครดิตติ้งได้ที่ เอ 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 และ A สองตัวบวก และก็เต็มที่ เอ เอ หมายความว่า credit rating ที่ลงทุนในกองทุนตลาดเงินเนี่ยหรือ Money Market เนี่ยจะต่ำกว่า A สองตัวไม่ได้ นะครับ ดังนั้น เขาชอบเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากองทุนตัวเนี้ยนะครับมีความเสี่ยงเนี่ยเทียบเท่าเงินฝาก มีความเสี่ยงที่เท่าเงินฝาก หรือในตำราของหลาย ๆ ที่จะพูดว่ากองทุนตลาดเงินเนี่ยมีความเสี่ยงต่ำที่สุดในบรรดากองทุนด้วยกัน นะครับ ซึ่งจะต่างกับ กองทุนตราสารหนี้เฉย ๆ ตัวนี้ credit rating เนี่ย นะครับ credit rating เนี่ยไม่บังคับ ไม่บังคับเลย คือไม่บังคับเลย คือยังไงก็ได้จะเล่นตราสารหนี้เกรดห่วยแค่ไหนก็ได้นะครับ ไม่บังคับเลย อยู่ที่นโยบายการลงทุนและนักลงทุนต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจการลงทุน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ จริงๆจะบอกมาว่ารายละเอียดของกองทุนทั้งสองตัวนี้มีข้อแตกต่างที่เยอะกว่านี้นะครับ ในแง่มุมของเล่นการเล่นต่างประเทศอย่างเงี้ย นะครับ ต่างประเทศเนี่ยถ้าลงทุนในสกุลเงินต่างประเทศเนี่ยตัวนี้ก็ได้ครับ แต่ต่างประเทศตัวนี้ ไม่เกินร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอ็น เอ วี ทั้งหมด แต่ตัวนี้จะในจะต่างประเทศเนี่ยสัดส่วนไม่ได้บังคับเลย นะครับ แต่ถ้าเป็น Money Market Fund เนี่ยบังคับ ว่าถ้าเป็นต่างประเทศเล่นได้นะ แต่ต้องไม่เกินร้อยละห้าสิบของ เอ วี ทั้งหมด แล้วต้องทำสัญญาป้องกันด้วย นะครับ ป้องกันค่าเงินด้วยนะครับ เต็มจำนวนนะครับ ต้องทำป้องกันค่าเงินเต็มจำนวนด้วยนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งไม่ได้บังคับอะไร นะครับ ก็ถ้าพูดมาในลักษณะนี้นะครับ ก็ สรุปประเด็นได้คร่าวๆเลยว่า ต่อให้เป็นกองทุนตลาดเงิน กับกองทุนตราสารหนี้ ถ้าสมมติเราเทียบในลักษณะของระยะสั้นเท่ากันทั้งคู่ จะเห็นได้ว่าเรื่องอายุเนี่ยทั้งสองตัวนี้พอๆกัน แต่ถ้าเทียบกับอายุเฉลี่ยแล้ว อายุเฉลี่ยของกองทุนตลาดเงินเนี่ยจะน้อยกว่า ก็คือโดยรวมและความเสี่ยงจะน้อยกว่ากองทุนตราสารหนี้ระยะสั้น นะครับ ขณะเดียวกันสิ่งที่วัดความเสี่ยงว่าทำไมกองทุนตลาดเงินกับกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้น กองทุนตลาดเงินจึงมีความเสี่ยงน้อยกว่าหรือเทียบเท่าเงินสด นั่นก็คือเรื่องของ credit rating ที่สามารถลงทุนได้นะครับ พูดง่ายๆเลยคือกองทุนตลาดเงินเนี่ยจะลงต่ำกว่า A สองตัว สองตัวไม่ได้ ขณะเดียวกันที่กองทุนนะครับ ตราสารหนี้ระยะสั้นหรือระยะยาวก็ตามเนี่ยจะ credit rating จะไม่มีการบังคับ แล้วแต่เลยว่าเนื้อแท้ของกองทุนนั้นลงทุนเป็นอะไร นะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้มีเรื่องของสถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกที่ไม่ดีและเรื่องของโควิด คนถามผมเยอะมากเลยเกี่ยวกับสถานการณ์ตรงนี้ที่เกิดขึ้นว่า เอ๊ะทำไม กองทุนตราสารหนี้หลายๆตัวโดยเฉพาะกองทุนตราสารหนี้ที่ลงทุนต่างประเทศเนี่ยมีภาวะหรือ เอ็น เอ วี ที่มีมูลค่าน้อยลงอย่างต่อเนื่องหลายๆอย่างแล้วก็มีการขาดทุนหรืออะไรก็เกิดขึ้นได้และเอ๊ะทำไมว่ากองทุน Fixed Income หรือตราสารหนี้เนี่ยบางตัวมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นโดยเฉพาะความเสี่ยงที่น่ากลัวมากก็คือความเสี่ยงด้านผิดนัดชำระหนี้หรือ default risk ที่คนขายหุ้นกู้หรืออะไรก็ตามพวกตราสารหนี้ต่างๆเนี่ยไม่จ่ายดอกเบี้ยหรือไม่จ่ายเงินต้น นะครับซึ่งจริงๆแล้วกองทุนตลาดเงินถึงผมจะบอกว่าความเสี่ยงต่ำไม่ก็ตามแต่ลึกๆแล้วก็มีความเสี่ยงขึ้นอยู่กับนโยบายการลงทุน ทั้งนี้นะครับสิ่งที่ผมฝากไว้นะครับในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้อะไรก็ตาม ตราสารทุกชนิดมีความเสี่ยงหมดอยู่ที่ว่ามันจะมากหรือน้อยแค่ไหนก็ตามอยู่ที่พวกเธอพวกคุณเลือกที่จะลงทุนแบบไหนนะครับวันนี้ผมก็นำความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆว่าทำไมกองทุนตลาดเงินกับกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นจึงมีความแตกต่างกันไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปครับ